ไม่น่าทำเลยจริงๆน่าเปลี่ยนเตียงใหม่เลยถ้าเกิดมันเป็นความชื้นอ่ะถ้าชื้นปุ๊บมันเป็นเชื้อราแล้วพี่ก็นอนดมเชื้อราไปพี่จะป่วยแบบไม่รู้ตัวเหมือนที่ผมลงคลิปแต่อย่างนั้นเลยผมถึงแนะนำมันว่าเออถ้าเป็นไม่ได้อ่ะก่อนจะซื้อควรซื้อไม้จริงไม้อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้สักขอให้เป็นไม้จริงของพี่อ่ะ พี ยู ข้างล่างอ่ะเขาบลุด้วยอะไรถ้าก็กุด้วยไม้อัดไม้ เอ็ม ดี เอฟ อยู่แถวไหนครับอ๋อไม่กลับบางนาขอไปดูก่อนครับผมต้องการดูไม้แผ่นข้างเตียงอ่ะมันทำจากอะไรคือถ้าเป็นไปได้ผมจะไปดูที่บ้านเนี่ยแหละครับต้องรู้ครับพี่ถ้ามันไม่รู้มันทำงานลำบากผมเข้าใจครับพี่เตียงของพี่อ่ะมันแค่จับมุมให้มันเกิดสี่มุมแล้วก็วางเบาะลงไปมันไม่ได้รองรับอะไรมันไม่จำเป็นต้องแข็งแรงก็ได้มันแค่ยึดให้ติดกันแต่ลักษณะที่คุณพี่จะทำตอนนี้มันต้องการความแข็งแรงครับไม่งั้นคุณพี่นอนไปพลึบหลุดเลยนะครับรับน้ำหนักทั้งคานเตียงพื้นเตียงรับน้ำหนักตัวที่คุณพี่นอนเองด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องรู้วัสดุมันคืออะไรครับมันถึงจะหา material ให้เหมาะกับการทำให้มันแข็งแรงเดี๋ยวนัดวันกันอีกทีครับพี่เดี๋ยวผมขอเข้าไปดู